มาครับวันนี้ดึงมาถ่ายแยกให้นะครับสำหรับสีดำนะครับ Legender Sigma 4 ครับโอ้โหนะวันนั้นถ่ายรวมไปนะครับวันนี้ก็มาถ่ายเดี่ยวๆให้ดูนะครับจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมกันเพราะว่าในส่วนของการถ่ายรวมนะครับบางซอกก็ไม่เห็นนะครับบางมุมก็ไม่เห็นวันนี้ได้เห็นแน่นอนนะครับราคาเปิดตัวณปี 2022 นะครับเดี๋ยวผมขอย้ำรุ่นคันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4 Legender Sigma 4 นะครับปี 2022 นะครับเลขไมล์พึ่งแสนกับอีก 700 ไม่ใช่170,000นะครับแสนกับอีก 700 ครับอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,640,000นะครับ1,640,000นะครับแต่ผมขายอยู่ที่ 1,150,000 บาทครับรถคัดเกรดแล้วเรียบร้อยนะครับคันสีดำดุมากล้อใหม่ขอบ 20 ออปชั่นครบๆผมแนะนำคันนี้เลยและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็เป็นในส่วนของเดือนธันวานะครับปี 68 เนาะนะครับมีโปรโมชั่น สุดว้าวมาให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่หาดใหญ่แล้วกันนะครับมีบริการส่งรถสไลด์ฟรีครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับมาเดี๋ยวจัดให้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับ1คันเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ FORTUNER-MUX เพชรยนต์นะครับช่องรถครอบครัวคุณภาพ 7 ที่นั่ง PPV นะครับ ต้องช่องนี้เลยนะครับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยพี่ราคาดีๆนะใครที่ติดตามในส่วนของช่องผมก็จะรู้ว่าผมอยู่เนี่ยเพชรยนต์ผมอยู่ที่เพชรยนต์นะครับเรื่องคุณภาพเพชรยนต์เราอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเกรด A 5 ดาวต้องมาที่นี่เลยนะครับผมไม่ได้พูดเองขึ้นมานะครับไม่ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นรถเกรด A 5 ดาวเกรด A 5 ดาวนะครับบริษัทในส่วนของธนาคารนะครับวารันตีให้ นะครับแล้วก็แข่งกันทั่วประเทศด้วยนะ 3,000 ถึง 5,000 เต็นท์นะครับเพชรยนต์ก็ได้ที่ 1 มานะครับสำหรับปี 67 แต่ปี 68 นะครับเราก็พยายามที่จะครองแชมป์มาให้ได้นะครับรอติดตามได้เลยนะครับสิ้นปีนี้รู้ผลแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัว Legender นะครับเป็นตัว 2.4 รถปี 2022 นะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,150,000 บาทเป็นราคาที่ผมขายเนาะนะครับราคาในตลาดปีนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้าน นะครับขึ้นอยู่กับเลขไมล์ไป นะครับคันนี้ก็ผมขายอยู่ราคาต่ำลงมานิดนึงนะประมาณ 50,000นะครับเพราะว่าเลขไมล์มันเพิ่งแสนเนาะเพิ่งแสนกับอีก700นะครับก็ถือว่าสวย 1 คันนะครับคันนี้ก็ระบบแอร์ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ Dual นะครับกรอง PM 2.5 นะครับกล้อง 360 ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับมีให้ครบจบแล้วเรียบร้อยนะครับ Legender ยังไงก็เป็น Legender นะครับ นะครับถือว่าสวยนะกับป้ายทะเบียน 1510 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะครับก็มาพร้อมกับ Dual นะครับ Dual Projector นะครับโคมไฟ 2 ดวงเรียงกันนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียงกันตรงนี้กับตรงนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Daytime แหละนะครับด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกเป็น LED เลยนะครับทุกอย่าง Full LED นะครับเก็บระหว่างกันชนสวยอยู่แล้วพี่นะครับด้านข้างโอ้โหโคตรเงา นะครับล้อแม็กขอบ 20 นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะให้มา2นะครับด้านหลัง 5 แล้วก็ในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับที่เป็นเรดาร์ นะครับมีมาให้แล้วโอ้โหผมชอบโลโก้มากเลย ใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่เงาอยู่แล้วนะครับรถทุกคันมีการ warranty ทั้งหมดนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับถามว่าซื้อป้ายหนึ่งไม่ใช่ซื้อป้ายหนึ่งถามว่าซื้อป้ายแดงกับรถมือสองมันแตกต่างกันยังไงพี่แตกต่างกันเยอะเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะสำหรับป้ายแดงนะครับมันก็จะในส่วนของดาวนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เขาตั้งไว้นะครับยังไงก็ต้องดาวนะได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนแต่ในส่วนของรถมือสองนะครับคือถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับนี่ครับคือรถมือสองแล้วก็รถเกรด A นะครับสภาพไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดงเลยนะครับก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย นะครับราคาก็หายไปเยอะนะครับยังไงนะครับ ถ้าผ่อนนะครับป้ายแดงกับมือ2ที่เป็นรถ รุ่นเดียวกันและการต่างกันแค่ปีแค่นั้นนะครับยังไงค่างวดก็แพงกว่าผมเหมือนเดิม นะครับแพงกว่าหลักพันเลยนะครับ 3-4 พันเลยนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวล้อแม็กก่อนแล้วกันนะครับล้อแม็กอันนี้ก็เป็นในทรงของเขาเลยนะ Legender นะครับขอบ 20 มาพร้อมกับยาง Dunlop นะครับปี 2025 แล้วเรียบร้อยพี่ในส่วนของ Legender นะครับด้านในเป็นโช้คแดงเรียบร้อยเห็นไหม นะครับตรงนู้นนะเป็นโช้คแดงช่วงล่างใหม่นุ่มแน่นอนนะครับนุ่มกว่าต่ำกว่าปี 2020 ลงมาแน่นอน นะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับสำหรับตัว Legender ปี 22 นะครับก็นี่เลย นะครับมีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับพร้อมกับกล้อง 360 แล้วก็ในส่วนของกันสาดไม่มีให้ใครอยากได้แค่แจ้งผมมานะครับในส่วนของ Legender นะครับจะไม่มีในส่วนของตัว Blind Spot ให้นะครับด้านข้างจะไม่มีจะไปอยู่ในตัวของที่เป็นLeader นะครับตัว V นะครับย้ำอีกทีมันต้องเป็นตัว V นะคือตัวท็อปนะครับ Leader ผมมี 2 คันเลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะ70,000 กับ 80,000นะครับมาพร้อมกันเลยนะราคาอยู่ที่ 1,800,000 เองเป็นตัว V นะครับปี 2022 เหมือนกัน นะครับแต่คันนี้เป็นในส่วนของ Legender นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังจะให้มา 5 เลยแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องถอยโคตรชัดครับ นี่นะเขียนคำว่า Legender นะครับด้านข้างก็เป็นตัว Sigma 4 นะครับ แต่ผมมีนี่ครับสีขาวนะสีขาวตัวหลังคา black top อันนี้ผมรีวิวไปแล้วแหละนะครับ แต่ผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นแล้วกันนะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของ Legender เหมือนกันนะครับตัวนี้ราคา 1,100,000 นะครับรถปี 21 เลขไมล์ 120,000นะครับเป็น 2.8 ขับ 2นะครับเป็นตัว 2.8 เครื่องยนต์ 2.8 นะใครคิดว่า 2.8 ไม่จำเป็นต้องเป็น Sigma 4 ก็ได้คันนี้ก็ได้ นะครับราคา 1,100,000 ครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว 2.8 Sigma 4 คือท็อปสุดคือไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วนะคือ 2.8 Sigma 4 ไม่เทียบกับ GR นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,180,000 ไหม ราคาตลาดหรือราคาที่ผมเคยเอามานะไม่งั้นก็อยู่ที่ 1.2 ล้านเลย นะประมาณนี้แต่ GR เข้ามายังไงก็แพงกว่าอยู่แล้วนะประมาณ1.25 ล้านประมาณนี้ นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะตรงนี้ในส่วนของยางอะไหล่นะครับเราทำการถอดออกไปทำความสะอาดอยู่นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ รถทุกคันต้องมีให้นะครับ ถึงมันไม่มีมานะครับเพชรยนต์ต้องเป็นคนซื้อใส่ให้ นะครับลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ในส่วนของสภาพด้านหลังนะครับผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยระบบไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังนะครับเขาได้พรมสีแดงมานะครับเป็นพรมสีแดงแบบนี้เลย นี่ครับลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้นะครับก็มูลค่าประมาณ 3-4 พันนะครับรถมายังไงผมขายไปอย่างนั้นนะครับตัวพรมนี้เป็นพรมหนังสีแดง นะครับอยู่ในสภาพดีแล้วก็ด้านหลังมีฐานรองให้เรียบร้อยปกติจะไม่มีให้นะครับอันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่งั้นก็ขอออปชั่นจากป้ายแดงมาถึงจะมีให้นะมันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับด้านข้างนี้ก็เป็นในส่วนของตัวชุด ใส่ชุดแม่แรงนะครับอุปกรณ์ถอดล้ออยู่นี่แล้วเรียบร้อยนะครับด้านในเขาจะเป็นในส่วนของโทนสีดำแบบนี้นะครับมีไฟส่องสว่างให้ นี่ครับ ด้านข้างมีช่องนี่ครับ DC 2 โวลต์ให้นะเป็นปลั๊กแบบนี้เลย นะครับก็สำหรับใครอยากต่อเครื่องดูดฝุ่นอะไรนะ คันจากคันนี้นะครับได้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังนะครับของแท้จากทางโตโยต้านะครับตีตาโตโยต้ามาเลยนะครับด้านหลัง นี่ครับแล้วก็กล้องด้านหน้านะบันทึกด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าครบจบ นะครับหัวน็อตนี่ก็ถือว่าสวย นี่ครับหัวน็อตนี่ก็ถือว่าสวยมาก นี่ครับกระบอกโช้คไฟฟ้านะครับรอยในส่วนของพวกยูคับอะไรต่างๆนะครับอยู่ในสภาพดี นะครับโอลิงก็อยู่ในสภาพดีรอยน้ำมันเยอะไม่มีนะครับตัวโช้คไม่มีงอแง นะครับโช้คระบบไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมกับระบบกันหนีบสามารถ คลิกได้นะครับนะสามารถเตะคลิกได้เตะด้านล่างนะครับประตูก็จะเปิดให้นะครับระบบมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งนะครับความสูงได้นะครับมีมาให้เรียบร้อยแต่ถ้าใครใช้งานไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมสอนตอนมารับรถอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวอยากรู้นะครับ เข้าไปดู YouTube ได้นะครับนะ YouTube ได้เนาะ เดี๋ยวว่างๆนะผมจะมาสอนวิธีทำด้วยนะครับด้านในก็เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดประตูไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าฟิล์มคันนี้มืดมากนะ80นะครับ60รอบคันเลยมั้งนี่นะครับ มืดมากผมไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะครับใครที่อยู่แถวละแวกมีนบุรีนะครับอยาก walk in เข้ามาสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกรบกวนโทรหาผมหรือ add ID ไลน์เบอร์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับหรือใครที่อยู่แถวละแวกใกล้ๆเคียงมีนบุรีกรุงเทพนะครับสามารถมาหาผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหนองจอกนะครับฉะเชิงเทรานะครับจันทบุรี เนาะอะไรนะสมุทรปราการนะครับสมุทรสงครามนราชบุรีนะครับนครปฐม สุพรรณ นะครับ แล้วก็อะไรนะกาญจนบุรีนะครับแถวๆนี้นะ แล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นส่วนของปทุมนะครับนนท์อะไรพวกนี้นะนนท์อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอะไรนะนครนายกอะไรประมาณเนี้ยแวะเข้ามาหาผมได้ นะครับไม่ไกลมากไม่ไกลกันมากนะครับแต่ใครเครดิตดีๆหน่อยนะครับผมสอบถามประวัติข้อมูลแล้วนะรับรถภายในวันได้ fast case ได้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับส่งดีส่งตรงนะมีเครดิตนะครับทำงานเกินปีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดสามารถใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวน์ได้แต่ใครอยากรู้เงื่อนไขที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับลองติดต่อมาสอบถามผมได้นะครับมาหาผมมา 10 โมงนะเที่ยงก็รับรถกลับบ้านได้แหละ นะครับแล้วก็ด้านในนะครับมันจะเป็นเบาะหนังสีดำนะตัดแดงแล้วก็มีในส่วนของรูนะระบายความร้อนนะครับมีให้ตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดยุบตัวเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวพรม นี่ครับ ลายกุชชี่ นะครับถือว่าสวยนะมันเป็นอันเดียวกันนะครับ มันเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็นแบบเดียวกันนะที่เขาให้มานะครับนี่มีตัวล็อกตัวอะไรให้ นะครับถือว่าครบจบแล้วเรียบร้อยนะครับนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Paddle Shift นะครับ Cruise Control มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด8ทิศทางเลย นะครับถือว่าครบจบ Push Start แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอของแท้จากทาง Toyota เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันกันนะครับสำหรับภายในนะขอดูในส่วนของตัวเสา B ก่อนนะครับหัวน็อตนี่คมกริบ นี่ครับหัวน็อตนี่คมกริบ รถเดิมพี่นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับตัวในส่วนของ หนังในข้างนะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะครับเป็น soft touch เป็นหนังหุ้มแบบนี้เลยนะครับกระจกหน้าต่างออโต้ทั้ง4บานเซ็นทรัลล็อกครบจบกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าฟิล์มเป็นของ Bravo นะครับยี่ห้อดีนะครับยี่ห้อดี ชื่อเสียงของ Bravo นะไม่ได้แตกต่างจากพวก อันนี้เลยนะ อะไรนะ พวก 3M พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ชื่อเสียงคล้ายๆมาเป็นเขาเป็นแบรนด์ยุโรปนะตัวนี้ นะครับผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน เนาะนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีเทาดำนะครับแล้วก็มีส่วนของ paddle shift เนาะอันนี้ก็ดูแล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นลายไม้ นะครับเพิ่มความหรูหราหัวเกียวเรียก MU-X นะครับโหมด Eco Power Mode นะครับครบจบแล้วก็ตัวปรับ 2 ปรับ4นะครับอยู่ตรงนี้นะครับล็อกความเร็วลงที่ลาดชันมีให้ช่อง USB นะครับมีมาให้สำหรับคนอยากฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์ นะครับ Type C มีมาให้แล้วก็ชาร์จเลตไวเจอร์นะครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อยสำหรับคนที่มี MagSafe นะครับครบจบระบบแอร์นะครับเป็นมีในส่วนของตัวกรองนะ PM 2.5 ให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบ Dual นะครับแอร์เป็นแบบแยกซ้ายขวาอิสระและด้านหลังก็เป็นระบบแยกให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือข้อดีของ Fortuner นะครับระบบแยกเนี่ยมีให้ตั้งแต่ปี ตัวหน้าใหม่เลยนะปี 16 ปี 17 ให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวถุงเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นี่ครับครบจบปิดปุ๊บไฟจะดับเอง นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะ นี่ครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ นี่เลยแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้านะครับมีให้ครบจบ นะครับก็ถือว่าสวยนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกัน นะครับแล้วก็ออปชันที่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มอะไรต่างๆนี่ครับสามารถเปิดปิดประตูด้านหลังนะครับนะสามารถเปิดปิดประตูด้านหลังจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถปิดระบบเซ็นเซอร์ได้เห็นไหมตัว P นะครับถ้าหนวกหูนะถอยหรือมีคนเดินตัดหน้าตัดอะไรนะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับบ่อยเกินไปนะก็สามารถปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับก็ให้มาเหนือชั้นมาก นะครับนี่ครับเลขไมล์กับอีก800นะครับเลขไมล์800เท่านั้น นะครับแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด9นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับก็ถือว่าให้มาครบจบแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะกล้องถอยเป็นยังไง นะครับ แป๊บหนึ่งนะนี่ครับกล้องถอยนะครับ360ในส่วนของหน้าจอตัวรถนี่ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ มีมาให้เรียบร้อย นี่เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาครับมาในส่วนของฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ไม่ได้มีในส่วนของตัวขายึดอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวขายึดฝากระโปรงนะครับเขาใส่ในส่วนของตัวโช้คนะครับที่เป็นในส่วนของโช้คของแท้จากทาง Toyota ให้แล้วเรียบร้อยและในการถอดนะครับ ผมบอกวิธีการดูก่อนนะครับทาง Toyota เขาจะถอดน็อตแค่ตัวเดียวนะครับคือน็อตด้านหน้า นะครับมันจะมี2ตัวนะครับด้านหลังคือไม่เคยโดนประแจแตะนะครับ คือไม่เคยถอดฝากระโปรงมานะครับถอดแต่เฉพาะอันนี้ด้านหน้ามาเพื่อใส่ตัวขาค้ำ นะครับที่เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับรถเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการถอดฝากระโปรงเปลี่ยนหรือทำสีมาแน่นอน นะครับแล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ สวยๆนะตัวกิ๊บตัวอะไรอยู่ครบ นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับเป็นตัว VN Turbo นะครับอินเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเกิน2ปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับแล้วก็ค่า TCA ไม่ได้ผมมีการเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ในส่วนของยักษ์โซล่าตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับ nameplate อยู่ครบ หัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง นะครับรถเดิมแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงเครื่องยนต์นะครับเดินปกติ นะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ในส่วนของเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ Sigma 4ใครคิดว่า 2.8 ไม่จำเป็นนะผมขับ 2.4 อยู่นะปี 17 นะครับก็วิ่งทางไกลได้สบายอยู่แล้วแหละนะครับไม่จำเป็นต้อง 2.8 ก็ได้ นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าให้มาประหยัดอยู่นะอยู่ที่ประมาณ 14-17 กิโลต่อลิตร นะครับก็ถือว่าประหยัดเลยแหละนะสำหรับคันนี้แล้วก็ไฟด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบ dual นะครับ มีไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็น daytime ให้อีกรอบนึง แต่ตรงนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ไฟเลี้ยวในตัวมี2สี นะครับก็ถือว่าครบจบเลยคันนี้นะครับผมขอย้ำรุ่นอีกทีแล้วกันนะครับนี่คือ Toyota Revo นะครับ 2.4 ไม่ใช่ Revo เลย <laughs> เป็น Revo อีกแล้วนะครับ Toyota Fortuner นะครับไปขายกระบะแล้วนะครับ Fortuner นะครับ 2.4 Legender นะครับก็ถือว่าสวยนะเป็นตัว Sigma 4นะครับรถปี 2022 เลขไมล์เพิ่ง 180,000 นะครับราคาดีๆครับ 1,150,000 บาทนะครับใครอยากซื้อสดอยากได้ราคาจบเน็ตๆนะครับลองติดต่อมาหาผมได้ นะครับได้ราคาจบที่ชัดเจนแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งนะมาถึงหน้าร้านอีกราคาหนึ่งนะครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่นอน นะครับก็เรื่องประสบการณ์ขายนะผมมากกว่าที่ลูกค้าคิดแน่นอน นะครับปล่อยรถมา 200-300 คันแล้วครับ เรื่องประสบการณ์ไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือการซื้อสดนะผมบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับสำหรับแมนเพชรยนต์วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานแค่โทรมานะครับ 063-407-8822 นะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวย 1 คันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ